สวัสดีครับผมเฮียคิม Open Road นะครับวันนี้จะนำเสนอรถยอดนิยมบ้านเรานะครับแล้วก็เป็นรถที่คลาสสิกมากๆนะฮะก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนต้องการเจ้าตัวโมเดลนี้อยู่นะครับตัวนี้เป็น Mercedes-Benz E200 นะครับหรือรหัสตัวถังเรียก W211 แต่ที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นตัว NGT นะครับเป็นระบบแก๊ส CNG จากโรงงาน Mercedes-Benz เลยนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆเลยคันนี้นะฮะตัวนี้นะครับเป็น Elegant นะครับไฟกลมนะครับคลาสสิกดาวลอยนะครับกระจังหน้าคลาสสิกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินใช้ได้2ระบบคือเบนซินแล้วก็ CNG ของแก๊สโรงงาน Mercedes-Benz เลยตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 ให้กำลังสูงสุด163แรงม้านะครับส่วนโครงสร้างต่างๆโครงสร้างเดิมเลยนะฮะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยสภาพเช็ค ตามระยะ service ตามระยะตลอดนะครับ ในส่วนของล้อแม็ก เป็นล้อแม็กอลลอย ด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของโลโก้นะครับ E200 แล้วก็ไฟท้ายเป็นแนวตัดนะครับสวยมาก ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของถังแก๊ส CNG จากโรงงาน Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็ มาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วนะครับ CNG จาก Mercedes-Benz นะครับไม่ต้องกังวลประหยัดน้ำมันด้วยครับ ภายในนะครับผสมผสานลายไม้นะครับแล้วก็เป็นหนังสีครีมนะครับสวยหรูหรานะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะเป็นเบาะ AMG นะครับเบาะหนังนิ่มมากๆนะครับก็เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Memory ได้3ระดับนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็พวงมาลัยปรับคอไฟฟ้านะครับมีระบบ cruise control ด้วยนะฮะ ส่วนแอร์ก็เป็นแอร์แบบดิจิตอล นะครับแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบการขับขี่ก็จะมีโหมด C กับ S นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันสามารถเปิดปิดได้เลย ส่วนด้านหลังก็มีแอร์ตอนหลังนะครับนั่งสะดวกสบายมากๆเลยยืดขาได้สุดขาเลยนะครับโดยรวมคันนี้สภาพสวยมากๆครับ เข้ามาชมได้ทุกวันเลย Open Road เปิดทำการทุกวัน 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็ซื้อสดก็ได้ เรามาทดลองขับกันนะครับ เรามาดูตัวจริงกันว่าสวยอย่างที่ผมรีวิวไปหรือเปล่านะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ รถมือเดียวด้วยนะครับ สภาพดี โครงสร้างดีนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ใครกำลังมองหารถยุโรปราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็สมรรถนะดีๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน W211 นะครับ วันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ